สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนครับย้อนกลับไปชมคลิปเดือดๆประมาณแบบนี้ฮะที่ทั้งเวทีครับต่างจับตามองครับ สายไหมของเราครับนักชกจากมวยไทยของเราครับเลือดไทยแท้ท่านผู้ชมนี่ฮะ ระหว่างสายไหมกับ มุสลิมนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหเดินเข้าหาตัวสูงกว่าสายไหมเตะซ้ายทักทายครับมาสายไหมฮะโอ้โหคนสายไหมนี่ผ่านมวยยักษ์ใหญ่ๆมาเยอะครับดีด้านี่ก็ผ่านมาแล้วครับเตะขวาครับรามอนไดเกอร์นี่ก็เจอกันมาแล้วครับนี่ครับสายไหมคนนี้ท่านผู้ชมมา นี่ฮะมวยยุคนั้นในสมัยนั้นนะหามาให้ชมนะฮะ ดูครับมามุสลิมไทยเดินเข้าหานี่ครับโยกซ้ายโยกขวาฮะเต็งนะเตะซ้ายทักทายอีกแล้วครับมาสายไหมฮะโอ้ยเตะหนักอยู่แล้วครับคนนี้ฮะเตะเป็นเตะตายครับโอ้โห ดูครับ หาจังหวะเขาเตะขวาตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้โหรอเต็มมาเต็มแข้งนะครับเต็มข้อของสายไหมนะท่านผู้ชม ดูครับมุสลิมยังหาจังหวะเข้าทำไม่ได้นะดูครับ ยังขยับหาจังหวะอยู่ในยกที่หนึ่งครับนี่อู้จังหวะต่อยขวามาหนึ่งทีครับเตะขวาคืนออกไปมา จังหวะดอกนี้ฮะท่านผู้ชมนี่อู้เตะขวานี่สวยอู้มาเตะไปที่ช่วงล่างของสายไหมนะท่านผู้ชมมา แกโอ้ต่อยขวามาทีครับท่านผู้ชมมาเป็นชุดครับมาฮะโอ้โหมุสลิมนี่ไม่ธรรมดาครับมวยหมัดไวนะมานี่สายไหมยังไม่ตื่นตระหนกตกใจฮะเตะซ้ายไปก่อนครับมาสกัดไว้ฮะท่านผู้ชม ดูครับ เดินเข้าหาครับมุสลิมนะ ขยับหลอกไหมอู้จังหวะต่อยขวาโดนดอกนี้คอมไปครับอุ้ยสายไหมก้มหลบได้นะท่านผู้ชมมากระแทกซ้ายมาหนึ่งทีฮะ โอ้ยังไม่ตื่นตกใจครับเตะซ้ายนี่ออกนี้โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมเต็มคอครับโอ้โหเตะขวาหลุดครับมามุสลิมฮะโอ้โหโอ้โหเตะสูงฮะเจ้าตัวล้มไปอยู่ล่างครับลุกขึ้นมาอีกทีครับท่านผู้ชมมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่โดนครับ ยังไม่โดนอาวุธครับอู้จังหวะมาเตะขวาเนาะไอเตะซ้ายโทษทีครับมาดักไว้นะท่านผู้ชมอู้จังหวะต่อยครับมานี่ครับโอ้ยเขาจะเข้ามาต่อยครับโดนต้องผ่านแข้งของสายไหมไปก่อนนะฮะแข้งซ้ายนี่ฮะรอซ้ายหน้าอยู่แล้วครับรอตอบรอโต้ครับอู้จังหวะออกหมัดมาสวย จังหวะคีบมาตีครับโอ้โหจังหวะนี้แม่ตามน้ำครับโอ้ยกรรมการเตือนสายไหมครับโอ้อย่าทำครับมาโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับดูครับดอกครับโอ้ยมาฮะมุสลิมรับเข่าไปโอ้เต็มๆมาท่านผู้ชม มาอยู่ในเกมกติกาครับ มุสลิมพยายามขยับเข้าหาทีมซ้ายหนึ่งทีมากระแทกซ้ายไปสองทีครับลำตัว นี่สายไหมโอ้ยเตะซ้ายสองแข้งครับท่านผู้ชมโอ้โหเนี้ย อุ้ยเตะขวาอุ้ยเตะขวาได้ฮุกซ้ายถึงหนึ่งทีโอ้สวยจริงๆครับแม่จังหวะดอกตะกี้ของมุสลิมออกนะท่านผู้ชมโอ้โห ออกร่างสลับบนครับมานี่ฮะยังขยับเข้าหาอยู่นะฮะท่านผู้ชม ดูครับนี่โอ้แกขยับเอียงโอ้โหประคัดขวาขึ้นไปครับ นี่จับได้ครับเสียบครับอู้ท่านผู้ชมมานี่ใส่ไม้เสียบด้วยขวาครับโอ้โหจับพระคุณมาอุ้ยเอายังไงครับนี่ครับโอ้ยดันแล้วตีครับหักลงมาเสียบอีกครับโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหรับเข่าไปเต็มๆครับมุสลิมฮะโอ้โหนี่ฮะไปโอ้ยเอากรรมการแยกครับท่านผู้ชมมาโอ้กำลังได้จับได้ ดูดีแล้วท่านผู้ชมมาจังหวะเสียบเข่านะฮะ มามุสลิมเดินเข้าหาอีกหนึ่งครั้งครับท่านผู้ชม มาฮะ สายไหมรอตอบรอโต้อยู่แล้วครับมารอจังหวะ2ครับ ยังไงเตะขวาตรงนี้อู้กระแทกซ้ายต่อยขวาตามไม่ถึงอู้สับศอกครับนี่ครับโอ้โหดูครับสับศอกนะฮะสายไหมพยายามสับศอกเล่นของมีคมครับโอ้โหนี่ฮะโอ้หมดยกครับโอ้โหเริ่มจะมีศอกให้เห็นนะในช่วงปลายยกที่1นะท่านชม มานี่ฮะสายไหมคนนี้ครับมาอาวุธครบเครื่องอยู่แล้วครับผ่านมาหลายรูปแบบครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับว่า โดนอะไรไปบ้างครับโอ้โหยกที่1นะท่านชมมาโอ้โหนี่ฮะดูภาพช้าจังหวะคีบมาดอกนี้ท่านชม ตามกระซวกเลย <laughs> คุยเข่าขวาดอกนี้คือกับเต็มเข้ายอดหน้าของมุสลิมนะฮะโอ้ยท่านชมมาจังหวะคาดรูปครับดอกฮะเตะโอ้เตะดอกนี้สวยครับโอ้โหเตะขวานะครับนี่ครับโอ้โหดูจังหวะออกหมัดของแกนะท่านชมทิ้งทั้งไหล่นี่สับศอกคืนครับนี่ฮะเตะดอกนี้ท่านชมโอ้โห สายไหมยังยืนเฉยๆครับโคตรแข็งนะท่านชมโอ้โหสุดยอดนะ ดูครับไม่สะทกสะท้านกับการเตะของมุสลิมเลยนะท่านชมนี่ฮะดอกนี้ฮะโอ้โห อุ้ยยางแข็งจริงครับนี่ครับแล้วตามด้วย ฮุกซ้ายครับเป็นหนึ่งทีฮะโอ้โหยังเฉยๆครับยังไม่มีอาการอะไรเยอะครับมา ย้อนกลับไปครับในสมัยก่อนนะท่านชมมวยไทยของเรานี่ยังคงแปลกตาสำหรับชาวต่างชาติมากนะฮะหลายคนไม่เชื่อด้วยซ้ำครับว่าศิลปะการต่อสู้เล็กๆครับจากดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ฮะจะโหดจะดุดันจะทำให้คู่ต่อสู้ต่างชาติกระเจิงกันได้ขนาดนี้โอ้โหว่ากันแบบนั้นนะท่านชมมา นี่ฮะมา แล้ววันนี้ฮะสายไหมครับจะพิสูจน์ว่าพลังกำปั้นของฝรั่งนั้นแข็งแกร่งพอหรือไม่ครับที่จะทนทานกับแข้งของเขาได้ครับท่านชม เดี๋ยวมาดูเกมมันชกยกที่2ต่อฮะท่านชมชกกัน3ยกนะฮะ มาฮะ โอ้โหนี่ฮะยุคในนั้นสมัยนั้น เป็นภาพที่มีมนต์ขลังมากครับยุคก่อนๆนะท่านชมต่อยกที่2ต่อฮะมาฮะท่านชม โอ้ขึ้นมามุสลิมซาหัวแต่แข้งขวามานะท่านชมโอ้โหนี่ฮะ มาได้น้ำในมือเริ่มมีแรงครับเตะขวาหนึ่งทีครับมาสายไหมถีบสกัดไว้นะฮะเดินเข้าหามุสลิมฮะโยกยังไงครับยังไงครับมานี่อู้จังหวะออก1-2ได้สวยฮะระวังครับนี่ครับเตะซ้ายครับสวยฮะอุ้ยมาโอ้โหนี่ฮะตั้งเตะเตือนบ้างครับโอ้โหโอ้โหดูครับท่านผู้ชมมานี่จังหวะออก1-2แล้วตามได้เตะขวาตามมาดอกนี้ไม่ถึงนะของมุสลิมฮะนี่จังหวะโอ้โหกระแทกซ้ายหนึ่งทีครับมาจังหวะหลอกต่อยครับท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับสายไหมครับนี่ครับโอ้โหยืนนิ่งๆจริงๆครับคนนี้ครับนี่ครับเริ่มขยมหาจังหวะหาตัวเองแล้วมาสายไหมฮะเอามาโอ้โหต้องตามไม่ทันมาจังหวะแบบนี้ครับท่านผู้ชมมาดูครับเข้าไวออกไวครับมุสลิมฮะ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับ แย่เข้าแย่ออกครับเตะซ้ายตรงนี้สวยครับสายไหมดูครับ นี่ครับโอ้โหไม่ยอมอยู่นิ่งจริงครับมามุสลิมฮะโยกซ้ายโยกขวาฮุกซ้ายเข้าไปไม่ถึงครับดอกนี้เตะซ้ายหนึ่งแข้งครับสวยครับสายไหมฮะโอ้โหนี่ฮะ อุ้ยมาโดนแข้งไปบ้างครับอุ้ยมุสลิมฮะมา นี่ครับระวังหมัดของมุสลิมอย่างเดียวนะท่านผู้ชมมาตีเขาเตะขวาตรงนี้สวยอุ้ยจังหวะการแข้งของสายไหมได้นะท่านผู้ชมเตะซ้ายตรงนี้โอ้โหโอ้ยเตะขวาโทษทีครับ เต็มเข้าล่องแข้งครับท่านผู้ชมมา ดูฮะ มุสลิมพยายามหาจังหวะโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้เตะโอ้โหเตะขวาตรงนี้ไม่ถึงฮะ สายไหมถีบสกัดไว้ได้นะฮะจังหวะนี้โอ้โหดูครับแล้วแกก็เด้ง หาจังหวะให้ตัวเองนะดูกระแทกมาต่อยขวาตรงนี้มาโอ้โหระวังฮะสายไหมฮะมาหมัดอันตรายครับคนนี้ฮะนี่ครับจังหวะจิ้มซ้ายไปไม่ถึงครับระยะไปไม่ถึงครับมาอู้จังหวะต่อยขวาได้หนึ่งทีท่านผู้ชมมา วนออกข้างครับมุสลิมฮะ โยกซ้ายเตะซ้ายตรงนี้โอ้เต็มร่องแข้งท่านผู้ชมนี่ครับจังหวะวางแข้งซ้ายตรงนี้ของสายไหมฮะโอ้โหเต็มชายโครงครับท่านผู้ชมโอ้โหมาเอาหน้าแข้งบดไปที่ชายโครงของมุสลิมนะฮะจังหวะตะกี้ครับท่านผู้ชมไม่มีไหมครับเดี๋ยวมีให้เห็นนะท่านผู้ชม นี่ครับถีบเข้ามาครับวิ่งเข้ามาถีบสกัดไว้ครับสายไหมสวยฮะเตะขวาตรงนี้เข้ามาไม่ถึงครับ เดินเข้าหามุสลิมเตะขวาตรงนี้เรื่องเช็คล่างไปบ้างครับ ยังแลกอาวุธกันอยู่นะท่านผู้ชมเดินเข้าหามุสลิมเตะขวาเอาเตะซ้ายตรงนี้มาเตะสูงนะท่านผู้ชม วัดไปหนึ่งทีครับไม่ถึงครับดอกตะกี้ครับมาอู้จังหวะอู้ออก1-2สวยครับสายไหมฮะนี่อู้จังหวะนี้ก็ชากลงมามุสลิมลงยุงล่างครับอู้จังหวะนี้ครับเหลี่ยมมวยไทยฮะ เจ้าตัวลุกขึ้นมาเขินนะกรรมการสับมือชกกันต่อท่านผู้ชมมาเดินเข้าหาครับมุสลิมอีกแล้วครับนี่ครับจังหวะโอ้กระแทกซ้ายไปนี่ก็เตะขวามาเตะซ้ายคือเตะขวาคือครับมาโทษทีแข้งขวาของสายไหมนะวางไปที่ หน้าแข้งของ มุสลิมฮะดูครับดูจังหวะกระแทกซ้ายมาเตะซ้ายออกครับมาสวยฮะ ซ้ายหน้าของสายไหมนี่ทำงานได้ตลอดนะท่านผู้ชม จังหวะกระแทกยังไงครับมาดอกนี้ฮะโอ้โห ดูครับ ยังไงครับเตะขวาตรงนี้หลุดไม่ถึงนะท่านผู้ชม มุสลิมเดินเข้าหาอีกแล้วครับนี่จังหวะโอ้โห ฮุกซ้ายไปหนึ่งทีครับแต่ไม่โดนเต็มๆนะฮะ มุสลิมเดินบี้เข้าหา ยังไงครับสายไหมเตะขวาตรงนี้หนึ่งทีครับเตะซ้ายครับมาเตะซ้ายโอ้เตะสูงแล้วมันเตะซ้ายหนึ่งแข้งโอ้โหตาลอยครับท่านผู้ชมมาเตะฮะโอ้เตะซ้ายครับดูว่าเตะซ้ายสองโอ้โหท่านผู้ชมซ้อนไปสามแข้งครับแข้งซ้ายของสายไหมฮะโอ้ประเคนเขาที่ยอดหน้าของมุสลิมนะฮะโอ้แกลุกขึ้นมาครับท่านผู้ชมโอ้สุดยอดฮะไม่ยอมนอนฮะโอ้โหนี่ฮะแกลุกขึ้นมาครับพยายาม ประคองสติตัวเองยังไงครับกลับมาได้ไหมครับไม่ได้ครับกรรมการได้ให้โอกาสครับโอ้โห โอ้โหนี่ฮะเด็ดขาดมาครับสายไหมฮะ แข้งซ้ายช้อนไปที่หน้าของมุสลิมครับ3ทีครับโอ้โหร่วงไปอยู่ล่างนะท่านผู้ชมมา นี่ฮะโอ้สุดยอดฮะ นี่แหละครับคือพลังของมวยไทยฮะท่านผู้ชมศิลปะการต่อสู้ที่ไม่ต้องพูดเยอะฮะแต่แสดงให้เห็นด้วยแข้งเดียวครับจบเกมครับโอ้โหนี่ฮะดูจังหวะภาพช้าซ้อนโอ้โหแข้งซ้ายฮะเต็มยอดหน้านะท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็ซ้อนไปอีกหนึ่งแข้งครับโอ้โหเต็มพอคุณลุงช่องโอ้โห แต่แกแข็งมากๆนะลุกแกลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยแล้วท่านผู้ชม โอ้ดูจังหวะนี้ไปยังครับเต็มยอดหน้านะฮะโอ้ย โอ้แข้งแรกมีอาการนะท่านผู้ชมมานี่ฮะไปช้อนอีกหนึ่งแข้งครับโอ้โหเต็มครับมาโอ้โหสุดยอดนะ อุ้ย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเก่าๆที่พาเราย้อนความทรงจำในอดีตแบบนี้ฮะหวังว่าท่านครับจะได้ทั้งความมันความประทับใจ และกลิ่นอายครับบรรยากาศมวยไทยสมัยก่อนกลับมาคืนอีกครั้งนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดไฟเด็ดๆมันๆ ที่จะพาแฟนมวยทุกท่านนะย้อนเวลากลับไปสู่ศึกดุเดือดในอดีตอีกครั้งครับเพราะทุกการติดตามของคุณครับมีค่ามากสำหรับการสืบสานเสน่ห์มวยไทยให้คงอยู่ตลอดไปครับท่านผู้ชม